เฮ้ยเชีย่ยวปิดท้ายเลยคุณโตกับที่ได้เป็นเจ้าเป็นนายแล้วก็คือเฮ้ยโอ้ยคือกันแหละเชี่ยวเอ้ย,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 ยจบมาเฮ้บจักจิดไปเห็นอย่างพี่อาจารย์มาเลยปะอ๋อ มื่อนี้ก็เป็นสมองสุดท้ายเลยเนาะที่พวกน้องสิได้เฮียนนำอาจารย์แล้วก็เฮาสิเด้ยลงกันเห็ดกิจกรรมอีกยังนํำกันกับภายในมือนี้เนาะจะหน่อยจบไปป้าแล้วก็บ่ได้เห็นกันแต่ว่าแต่ว่าอาจบสิจบออกไปแล้วเนาะให้นักศึกษาไปลงทะเบียนจ่ายค่าเทอมหันเนาะภายในมืออื่นและให้นักศึกษา ตั้งใจเฮียนแล้วก็ส็งอันทา่ายภาคให้ได้ดีทุกคนเนาะขอให้สุขดีทุกคนเนาะให้ได้เวียกที่ดีมาทุกคนอะไรเนาะแต่ว่าสุดท้ายอย่าลืมไปจ่ายขาเทอมเด้อ เพชรเจยวไปใจทะเบียนใายเห็นปะให้ตัวไปก่อนไหมเอาเผ้าไปเบียงมานี่ตอนเอาไปก่อนได้เหรอโอเคโอเคโอเค เอซี่ย์ตัวไปลงทะเบียนแล้วโอ,ลโอ้ยังเลยเสียวเอ้ยทางบ้านมีปัญหาเอื้อโทรมาให้ดรอปขานเฮียนก่อนเพราะว่าน้ำท่วมนาเข่าหน้าตายหมดแล้วเนี่ยหาเงินหายืมใส่กับบได้เรื่องเงินหาเศษหายืมยรบรายออกับบรายเอาเซียวเอาไปใส่ก่อนมีจะมาใส่เหา โอ้ขอบใจเซี่ยวกันสั้นเข้าไปลงทะเบียนกันไปอเออเซิร์นเข้ามาสวัสดีเอานางทาก่อนเนอะจัก1ินาที เสิร์ฟลูกขึ้นไปยังเขาเข้ามามักเวียดทำเที่ยงแล้วมีเวียนอย่างที่เราเห็นได้บ่ทั้งบริษัทเขาบ่มีแผนกใดว่างเลยอีกอย่างเขาเบิง่งโตคือสิ เฮ็ดเวียยของการของเข้าไ่ได้ดอกทำามีเวีกยง,งามว่างเขาใิใหนได้ขาโทรหาเด้อพรว่าบริษัทของเขา้าหับเอาแต่คนที่มีความสามารถสูง ทางเฮา,าโทรมายกเลิกที่จะเซ็นสัญญาโครงการส่วนยางพาราลาวในแขวงสวามสมนเขตทั้งหมดเขาขอโทษน้ำทางน้าเฮาเปลี่ยนใจกระทันหันฮะฮัลโหลฮัลโหลสีอโอลเบียวฟังได้สียว ตัวยาดูทุกคนอื่นพ่อเพียงการแดงโต้ยาใหดตัวรวยแล้วดูทุกคนอื่นยาใหดตัวมีอำนาจแล้วยับ้ำคนอื่นเอ้ามันอยู่ข้างนี่เสือเอื้ออยู่ข้างนี่เซิร์ฟเข้ามาเออเมื่อกี้เขาคออืม พระเอกองเขาบ่มีอันตำแหน่งใหว่างเลยโอ้พระเกปะตกใจเช่ไวม